สนับสนุนโดยโปรวาเมดกลูตาคอมเพล็กซ์ไบโอเซรั่ม
สวัสดีครับเจาะข่าวเด่น5 โมงเย็น36 นาทีนะครับวันนี้อยู่กับอธิบดีกรมชลประทานชลิตดำรงศักดิ์นะครับสวัสดีครับท่านอธิบดีครับ
สวัสดีครับ
เราจะคุยกันเรื่องการบริหารจัดการน้ำมันเนื่องมาจากอิทธิพลของพายุนกเต็นล่าสุดนะฮะรวมถึง มีข่าวว่าอาจจะมีพายุลูกใหม่ตอนนี้ไม่ไกลจากประเทศไทยสักเท่าไหร่เนี่ยนะฮะแต่ถามท่านอธิบดีก่อนนะฮะว่า
ครับ
นกเต็นที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้ถ้าเทียบกับก่อนหน้านี้คือไหหม่าช่วงกรกฎาคม
ครับ ครับ
เทียบกันแล้วเป็นยังไงฮะ
ตอนนี้นะครับขึ้นอยู่กับหย่อมความกดอากาศต่ำตอนนี้นะครับว่าจะมีอิทธิพลแช่อยู่นานขนาดไหนนะครับ
คือตอนนี้ยังอยู่เมืองไทย
ครับยังอยู่เมืองไทย
ยังแช่อยู่
ครับครับยังอยู่เมืองไทยยังพาดผ่านอยู่ตรงนี้นะครับตอนนี้เราก็ไม่แน่ว่าตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่นานขนาดไหนนะครับ
ฮะ ครับ
ขณะนี้เนี่ยปริมาณเนี่ยก็คิดว่าเริ่มมีผลกระทบแล้วนะครับทางด้านภาคเหนือนะครับแล้วก็ต่อไปเนี่ยนะครับก็คิดว่าอิทธิพลที่ฝนตกตอนภาคเหนือตอนนี้ก็อาจจะมีผลกระทบกับภาคเหนือตอนล่างบ้างนะครับลักษณะ
ครับ ครับ
เหมือนกับพายุไหหมาที่ผ่านมานะครับ
ครับ ถ้าผู้ชมดูแผนที่หน้าจอตอนนี้เนี่ยนะฮะอย่างน้อยผมเอาข้อมูลจากตัวเลขกรมชลประทานนี่แหละที่มีเอกสารออกมาเนี่ยนะฮะ ท่านพิธีอาจจะอธิบายว่านี่คือจุดที่น้ำท่วม
ครับ
อันเนื่องมาจากพายุนกเต็นตั้งแต่วันเสาร์วันอาทิตย์ต่อเนื่องมาถึงวันนี้
ครับ ครับ
เชิญเลยฮะ
ครับเริ่มตั้งแต่จังหวัด นครพนมหนองคายนะครับสกลนครเนี่ย
ฮะ ครับ
จะเป็นช่วงแรกที่โดนอิทธิพลนะครับ
เข้ามาแรกๆเลย
เข้ามาแรกๆเลยนะครับ
ฮะ
แต่ผลกระทบนะครับที่เข้ามาทางหนองคายสกลนครนครพนมตอนนั้นเนี่ยนะครับ
ฮะ
ก็ยังไม่มากมายเท่าไหร่เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นน้ำท่วมในเขตเมืองซะส่วนใหญ่นะครับกับที่ลุ่มต่ำนะครับ
ฮะ ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยตรงบริเวณ3จังหวัดที่ว่าเนี่ยนะครับแนวที่เข้ามาครั้งแรกเนี่ยจะอยู่ชิดบริเวณแม่น้ำโขงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าฝนตกมาในพื้นที่เนี่ยถ้าท่วมขังแล้วสามารถจะระบายน้ำออกตามทางระบายน้ำได้ไวเนี่ยนะครับช่วงนั้นแม่น้ำโขงก็ยังต่ำอยู่นะครับก็มีผลกระทบไม่มากนะครับขณะเดียวกันหลังจากที่เคลื่อนมา
ครับ ครับ
ทางด้านภาคเหนือ
ครับ
ตอนบนเนี่ยนะครับ
ฮะ
ก็เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับขณะนี้เนี่ยก็มีฝนตกกระจายหลายพื้นที่นะครับในจังหวัดภาคเหนือไม่ว่าจะเป็นแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำปาง
ครับ ครับ
ลำพูนพะเยาอะไรเงี้ยนะครับตากกำแพงเพชรนะครับ
โอ้ฟังดูไม่เป็นกลุ่มใหญ่ๆเลยนะฮะ
ขณะ ครับแต่เพียงแต่ว่าตรงไหนจะหนาแน่นกว่ากันเท่านั้นเองตอนนี้นะครับอย่างว่าเช้าเนี่ยก็มีผลกระทบกับลำปางแจ้ห่มพอสมควรเหมือนกันนะครับ
เพิ่งเมื่อเช้านี้
ครับขับเช้านี้นะครับแจ้ห่มแล้วก็
ฮะ
บางส่วนก็มีผลกระทบกับแถวพะเยานะครับแล้วก็ทั่วไปนะครับในบริเวณที่ฝนตก
ฮะ
ค่อนข้างปริมาณฝนมากนะครับเพราะบางพื้นที่เนี่ยตกถึง100
ครับ
มิลขึ้นไปนะฮะ
อืม
ทีนี้ตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็ขณะนี้เนี่ยน้ำในลำน้ำหลักๆเนี่ยนะครับอย่างลำน้ำน่านลำน้ำยมเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
ทางต้นน้ำเนี่ยก็ปริมาณน้ำเริ่มขึ้นแล้ว
ครับ
นะครับเริ่มขึ้นแล้ว
อืม
ตรงนี้นี่คิดว่าถ้าฝนยังตกอยู่ในช่วงนี้นะครับ
อืม
ก็จะเป็นลักษณะเหมือนพายุไหหมาที่ผ่านมานะครับ
คือปีนี้เนี่ยรู้สึกโซนลำน้ำน่านกับลำน้ำยมนี่โดนตลอดเลยนะฮะ
ครับครับครั้งนี้ครั้งที่2แล้วครับ ครั้งที่3แล้วด้วยซ้ำไปนะครับครับครับ
ใช่ไหมฮะ คือครั้งแรกตอนที่น้ำท่วมน่านใหญ่ๆ
ครับครับ
และครั้งที่แล้วคือไหหมา
ครับ
แล้วมาครั้งนี้คือนกเต็น
ครั้งที่ 3ครับครั้งที่ 3 ครับ
ลุ่มน้ำเดียวกันเลยนะฮะ โซนน้ำน่านกับน้ำยม
ยมน้ำน่านน่านครับ
แล้วยังไงต่อฮะ
ครับ ตอนนี้ ครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับตอนไหหมาเนี่ยนะครับ
อืม
เราก็บริหารจัดการน้ำเนี่ยนะครับลงมาจน ช่วงก่อนหน้านี้ที่ นกเต็นจะเข้าเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะเหลือที่ลุ่มต่ำแถวบริเวณพิจิตรนะครับกับบริเวณบางระกำบ้างนิดหน่อยนะครับ
อืม ครับ
ช่วงนั้นเนี่ย
บางระกำพิษณุโลก
ครับการบริหารจัดการน้ำของกรมชลประทานเนี่ยนะครับเราก็เฝ้ามองแล้วว่าจะมีพายุลูกใหม่เข้ามานะครับก่อนหน้านั้นมีแนวโน้มนะครับแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่การเกษตรเนี่ยไม่ต้องการน้ำใน
อืม ครับ อืม
ภาคเกษตรสำหรับ น้ำชลประทานแล้ว
เพราะฝนมันตกอยู่แล้ว
เพราะฝนมันตกทั่วไปนะครับเราก็มองด้วยปัจจัย2ปัจจัยนี้กับปัจจัยที่3ก็คือว่าทางด้านแม่น้ำเจ้าพระยาท้ายเขื่อนเจ้าพระยาลงมาเนี่ยนะครับระดับน้ำยังอยู่ต่ำมากนะครับ
ฮะ ท้ายเขื่อนคือตั้งแต่ชัยนาทลงไป
ครับระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ต่ำนะครับ
อืม
เราก็อาศัยจังหวะนี้ฮะบริหารจัดการน้ำโดยภาพรวมแล้วไม่กระทบอะไรเนี่ยเราก็
คือก่อนที่นกเต็นจะเข้าเนี่ย
ก่อนที่นกเต็นจะเข้า
เราใช้คำว่าพร่องน้ำได้ไหมฮะ
พร่องน้ำโดยเปิดเขื่อนเจ้าพระยาให้มากขึ้นนะครับเพื่อดึง
เขื่อนเจ้าพระยาที่ชัยนาท
ที่ชัยนาทนะครับเพื่อดึงน้ำทางพิจิตรทาง
อืม
พิษณุโลกทางอะไรเนี่ย
ครับสุโขทัยพิจิตรพิษณุโลก
ครับให้ลงต่ำลง
อืม
นะครับขณะเดียวกันน้ำที่เปิดบาน เขื่อนเจ้าพระยาให้ลงมาแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยก็ไม่กระทบด้วยเพราะว่าแม่น้ำเจ้าพระยาตอนช่วงนั้นระดับน้ำอยู่ต่ำอย่างที่เรียนนะครับ
ครับ อืม ฮะ
แต่ว่าประชาชนอาจจะตกใจหน่อยตรงว่าเอ๊ะระดับน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาไม่สูงไวนักอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ อืม
ซึ่งนี่เป็นการบริหารจัดการการระบายน้ำอยู่แล้วช่วงนี้นะครับ
อันนี้ไม่ใช่น้ำท่วมมันเนื่องจากภัยธรรมชาตินี่คือการบริหาร
ไม่ ใช่ครับไม่ใช่ ครับการบริหารจัดการ
แต่อยุธยาอ่างทองบางจุดท่วมนะฮะริมตลิ่งเข้านะ
บางจุดมันริมตลิ่งมันช่วงที่ลุ่มต่ำอยู่แล้วครับตรงนั้นเนี่ยนะครับแต่ว่าไม่ได้ท่วมเพราะว่า
อืม
น้ำฝนหรืออะไรต่ออะไรอย่างที่ตกใจกันอะไรเงี้ยนะครับครับครับ
ครับ อาจจะเรียกว่าเป็นการชักประตูระบายน้ำที่ ชัยนาทเขื่อนเจ้าพระยา
ครับครับครับ
มันก็เลยน้ำมาแรงมาเร็ว
มันไม่เร็วครับเราค่อยๆค่อยๆค่อยๆบริหารจัดการตรงนี้ค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มน้ำด้านท้ายเขื่อนเจ้าพระยา
อืม อันนี้คือการรับมือ ในช่วงที่ผ่านมา
เตรียมรับมือช่วงนี้ครับช่วงที่ไอ้พายุลูกนี้เข้ามาเนี่ยนะครับ
แล้วสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงฮะถ้าเรามองย้อนกลับไป
สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าดูนะครับภาคเหนือตอนล่างเนี่ย ตามลำน้ำต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะพร่องไว้เยอะพอสมควรแล้วนะครับ
พร่องไว้รองรับแล้ว
ครับรองรับลูกนี้นะฮะที่มาที่ขณะนี้ที่น้ำที่
ฮะ
ไม่ว่าแม่น้ำยมก็ดีแม่น้ำน่านก็ดี
ครับ
ที่ระดับกำลังสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ย
อืม
หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ น้ำ ก็ต้องไหลมาทาง ตอนล่างเนี่ยนะครับตอนที่เราพร่องน้ำไว้เนี่ยนะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าปริมาณน้ำเนี่ย
ฮะ อืม
ที่เกิดจากหย่อมลูกนี้จะมากมายขนาดไหน
ซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้
ครับตอนนี้ยังไม่รู้ครับแต่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ตอนนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆปริมาณน้ำที่ในลำน้ำอย่างเช่นลำน้ำยมทางด้านต้นน้ำอะไรเงี้ยนะครับ
เพราะยังไม่จบ อืม ครับ ปีนี้มันอาจจะกลายเป็นอุทกภัยใหญ่ขึ้นมาไหมฮะเท่าที่ดู
ปีนี้นี่ ค่อนข้างจะอย่างที่เราเคยคุยตั้งแต่ต้นปีนะครับว่าปีนี้เป็นปีที่ภาวะต่างๆเนี่ยค่อนข้างแปรปรวนมากนะครับค่อนข้างแปรปรวนมากเพราะฉะนั้น
อืม น้ำเยอะ อืม
ขณะนี้เนี่ยฝนสะสมตั้งแต่ต้นปีนะครับจนถึงปัจจุบันนี้ทุกภาคเนี่ย
ครับ
สูงกว่าค่าเกณฑ์เฉลี่ยและสูงกว่าปริมาณฝนปีที่แล้วทุกภาคเลย
อืม
นะครับ
ตัวเลขเฉลี่ย
ครับตัวเลขเฉลี่ยก็
คือนับช่วงเวลาเดียวกันของปีนี้กับปีที่แล้วปีนี้เนี่ยมากกว่า
ตัวเลข มากกว่าครับตั้งแต่ต้นปีมานะครับสะสมตั้งแต่ต้นปีตั้งแต่มกรามาถึงปัจจุบันเนี่ย
ฮะ
นะ
ผมย้อนกลับไปเท่าที่เราดูจากแผนที่เนี่ยนะฮะท่านอธิบดีฮะคือตอนนี้เนี่ยก็ยังดูไม่ออกว่าเขาเรียกยังดูไม่ออกว่ามันจะไปจบที่ไหนคือหย่อมมันยังพาดผ่านโซนที่ขึ้นแผนที่ให้ท่านผู้ชมดูอยู่เนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะ
ครับ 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 ครับ
แผนที่ประเทศไทยซึ่งเป็นโซนตั้งแต่หนองคาย หนองคาย สกลนครนครพนมนะฮะจังหวัดเลยโซนนี้เนี่ยนะฮะท่านอธิบดีเชิญฮะ
ครับ ครับก็
ถ้ากล้องจะช่วยดูทางนี้
เนี่ยนะครับ ขณะนี้นะครับก็หย่อมยังพาดอยู่ตรงบริเวณแถวนี้นะครับแถวนี้นะฮะ
นี่หย่อมนี้นะฮะ
ครับครับก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือกับภาคเหนือตอนบนนะครับ ครับครับ
มันทำไมไปช้าเหลือเกินฮะผมนึกว่าเมื่อวานนี้มันเข้าตอนเที่ยง
ก็ เมื่อวานนี้
แล้วมันน่าจะไปแล้วเข้าพม่าไปแล้ว
มันเป็นจาก ตรงนี้นะครับมันเป็นจาก พายุโซนร้อนมาเป็น depression แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นปรับมาเป็นหย่อมตรงนี้เป็นตัวมาเป็นหย่อมตรงนี้นะครับครับ
ฮะ หย่อมมันก็ลดระดับความเร็วลมศูนย์กลางลงแต่ว่ามันจะเคลื่อนตัวช้าลง
ครับครับ ครับครับหรือหายเร็วก็ได้ครับอาจจะหายเร็วก็ได้ไม่แน่นะครับต้องเฝ้ามองไปนะครับตรงนี้
ฮะ นี่ก็ตกต่อเนื่องมาถ้านับกันจริงๆเนี่ยหลายวันแล้วนะฮะตั้งแต่บางที่เนี่ยวันศุกร์ถึงแม้มันจะอยู่ไกลแต่อิทธิพลมันมาถึงละ
ครับหลายวัน ครับ ครับ ครับอิทธิพลมาถึงนะครับ
แล้วตอนนี้มันก็แช่อยู่ตรงนี้
ครับตามที่คาดการณ์ว่าตรงนี้นะครับก็จะเคลื่อนออกไปทางแม่ฮ่องสอน
ครับ
นะครับแล้วหลุดออกไปนะครับตรงนี้
เพราะฉะนั้นตรงนี้โดยรวมเนี่ยถ้าดีย้ำอีกทีหนึ่งว่าตอนนี้จุดไหนยังวิกฤตอะไรยังไงฮะ
คือตอนนี้นะฮะจุดที่ต้องเฝ้าระวังก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือตอนบนนะครับซึ่งต้องระวังเรื่อง
ทั้งหมด
ครับครับก็ระวังทั้งหมดไว้ก็ดีนะครับเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็มีอิทธิพลถึงตรงนี้นะครับแล้วก็เรื่องน้ำป่าไหลหลากเรื่องอะไรตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนไว้ตรงนี้นะครับ
ครับ ฮะ
ครับ
ถามอีกนะฮะเมื่อเช้าผมเห็นข่าวว่ามีอีกลูกหนึ่งกำลังก่อตัว แถวแถวฟิลิปปินส์
ครับ
จะมีโอกาสที่จะเข้ามาเวียดนามและโจมตีทางใต้ของประเทศไทย
ที่คุณสรยุทธ์ว่าก็คือพายุหมุยฟ้าตัวนี้ครับ
ฮะ
ตัวนี้นะครับทิศทางก็ขึ้นทางด้านบนนะครับถ้าเราดูอีกภาพนะครับก็จะเห็นว่าประเทศไทยอยู่นี่นะครับทิศทางก็ขึ้นทางด้านบนทางนี้นะปัจจุบันนี้นะครับปัจจุบันนี้
ครับ มันก็มีแนวโน้มว่าจะขึ้นไปทางตอนบนไปทางไต้หวันอะไรทางนั้นเนี่ยนะฮะอาจจะไม่มาทางนี้
ครับครับ ครับครับครับ อาจจะไม่มาทางนี้
แต่ก็ยังประมาทไม่ได้มั้งฮะ
ครับยังประมาทไม่ได้
อาจจะเปลี่ยนทิศหรือไม่ประการใดนี่คืออีกลูกหนึ่งที่ชื่อว่ามุ้ยฟ้าที่ว่านี้หรือว่าหมุยฟ้าเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับครับ ครับ
เอาเรากลับมา นี่คือสถานการณ์ปัจจุบันนะฮะตั้งแต่วันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์วันนี้วันจันทร์อิทธิพลของนกเต็นยังอยู่พาดผ่านประมาณโอ้โหถ้าฟังดูแล้ว
นกเต็นหมดแล้วเป็น
หย่อม
หย่อมแล้วเป็นหย่อมแล้ว
เรียกว่าหย่อมนกเต็น
ครับครับครับ
นะฮะ ก่อนหน้านี้หมุยฟ้า นะครับและจะถึงตอนนี้มีอีกตัวอีกลูกหนึ่งกำลังก่อตัว
ครับ
ไม่ใช่ก่อตัวเกิดแล้ว
ครับ
แต่ทิศทางกำลังขึ้นเหนือ
ครับขึ้นเหนือ
อันนั้นว่ากันไป
ครับ
มีคนถามเรื่องการบริหารจัดการที่ว่านี้เนี่ยกรุงเทพจะเป็นยังไงปีนี้คนกรุงเทพบอกว่าหลายปีแล้วไม่เคยเจอฝนมากขนาดนี้ในกรุงเทพ
ครับ ครับ กรุงเทพจะเป็นยังไงปีนี้ก็ยังตอบยากนะครับเพราะว่าอย่างที่ว่านะครับว่าสถานการณ์ ปีหลังๆเนี่ยเรื่องสภาพดินฟ้าอากาศเนี่ยค่อนข้างจะแปรปรวนเพราะมีอิทธิพลภายนอกมากระทบนะครับ
อืม ครับ อืม
แต่ตรงนี้ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะครับผมคิดว่าการที่ระวังไว้ก่อนนะครับตรงนี้นะเป็นสิ่งที่สำคัญ
ครับ อืม อืม
นะฮะ ลักษณะกรุงเทพเนี่ยผมคิดว่าถ้าจะเกิดด้วย2กรณีด้วยกันนะครับกรณีที่1ก็คือฝนตกในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับถ้าตกเป็นบริเวณกว้างแล้วก็
ครับ อืม คือตกในตัวของมัน
โดยตัวของมันนะครับมันก็อาจจะทำให้เกิดผลกระทบได้ถ้าการระบายน้ำหรืออะไรมีปัญหานะครับหรือปริมาณฝนตกมีปริมาณมากนะครับ
อืม ครับ ครับ อืม
การเกิดลักษณะที่2ก็คือน้ำเหนือไหลลงมานะครับแล้วก็
ครับ
แม่น้ำเจ้าพระยาสูง
อืม
นะครับได้2กรณีนะครับแต่ขณะนี้เนี่ยผมคิดว่าจะฟันธงลงไปเลยว่ามันจะท่วมหรือไม่ท่วมท่วมใหญ่หรือไม่ใหญ่ผมคิดว่าก็คงต้องใช้เวลาติดตามต่อไปนะครับตรงนี้นะ
ฮะ อืม ฮะ ปีนี้กรมชลประทานตั้งแต่ต้นปีแล้วที่บอกว่าจะบริหารจัดการน้ำให้ดีกว่าที่ผ่านมา
ครับ
ยังไงฮะ
ก็ขณะนี้นะครับเราก็ อันที่หนึ่งน้ำในอ่างเนี่ยนะครับที่เรา
อืม
ใช้ไปเนี่ยเป็นการพร่องน้ำด้วยแต่ขณะเดียวกันเราก็มองเป็นพื้นที่พื้นที่ด้วยเพราะแต่พื้นที่เนี่ยเดี๋ยวนี้เราจะมองภาพรวมทั่วประเทศเหมือนกันไม่ได้แล้วนะครับเรามองเป็นพื้นที่พื้นที่ด้วยนะครับและขณะเดียวกันเราก็บริหารเป็นช่วงเวลาแต่ละช่วงเวลา
อืม อืม ครับ อืม อืม
ตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ครับ
สมมุติว่าขณะนี้นะครับพายุ เข้ามา2ลูกแล้ว
อืม
นะลูกนี้ก็เป็นโซนร้อนที่เกิดจากนกเต็นเนี่ยนะครับ
ครับ
บริเวณอ่างเก็บน้ำตรงนั้นเราพร่องน้ำไปแล้วเนี่ยนะครับ
อืม
ถ้าเรามาคำนวณตอนนี้นะครับว่า ตอนสิ้นฤดูเนี่ยมันจะล้นอ่างอีกเราก็อาจจะต้องพร่องต่ออีกอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ อืม ฮะ
เราก็จะดูเป็นจุดๆไปนะ
อ่าคือดูเป็นเรื่องๆไปเลย
ครับ
ไม่ได้มองภาพ
ไม่ได้มองภาพรวม
คือภาพใหญ่ก็มองแต่ว่ามาดูเป็นจุดเป็นเจาะเข้าไปด้วย
มอง เป็นจุดด้วยครับเป็นจุดด้วยครับครับ
นะฮะ
ครับแล้วก็เหมือนการคาดการณ์เหมือนกันครับการคาดการณ์เนี่ยไม่ใช่เราคาดการณ์ไปยาวเราดูการคาดการณ์ยาวๆตามการทำคาดการณ์ต่างๆเนี่ยแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ให้
ฮะ อืม
ทุก ที่เนี่ยเฝ้าดูสถานการณ์ตามการทำนายตามการคาดการณ์ของเว็บต่างๆด้วยในแต่ละช่วงเวลาเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ทางรัฐมนตรี
ครับ ครับ ฮะ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ย้ำนักย้ำหนาตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าเหตุการณ์มันเปลี่ยนไปไวมากนะครับ
ครับ อืม ถ้าเราดูตอนนี้เนี่ยท่านอธิบดีคิดคาดว่าทางเหนือกับทางอีสานไม่น่าจะเป็นปัญหาใหญ่เท่าที่ดูคือเป็นการท่วมเพราะปริมาณเยอะลงไป
ปริมาณเยอะลงไปครับ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับอาจจะมีผลกระทบมั่งนะครับสำหรับพื้นที่นอกเขตชลประทานนะครับที่เป็นที่ลุ่มต่ำนะครับตรงนั้นเนี่ย แล้วก็ การบริหารจัดการตรงนี้เนี่ยอาจจะลำบากมั่งตรงที่ว่า มันเป็นการบริหารจัดการโดยใช้เครื่องมือธรรมชาติก็คือคูคลองที่มีอยู่ตามธรรมชาติถ้าตรงนี้มัน ตื้นเขินหรือมันอะไรเนี่ยนะครับมันก็อาจจะระบายช้าแต่ยังไงก็ตามเนี่ยนะครับตรงส่วนนี้เนี่ยกรมชลประทานก็เอาเครื่องมือคือเอาเครื่องสูบน้ำเนี่ยเข้าไปเสริม
ครับ
ในส่วนของส่วนราชการอื่นที่มีอย่างส่วนขององค์การบริหารปกครองท้องถิ่นอะไรเงี้ยนะครับซึ่งขณะนี้เราก็ส่งเข้าไปหลายจังหวัดแล้วนะครับครับ
ครับ ฮะ เกิดอะไรขึ้นที่จังหวัดน่านครับปีนี้ 3-4 รอบแล้ว
ผมคิดว่าน้ำมาไวไปไวนะครับพอฝนตกลงมาที่น่านเนี่ยน้ำบนภูเขาเนี่ยลงมาไวมาก ไม่มีตัวชะลอน้ำ
ฮะ
นะครับ แล้วก็ทำให้ฝนน้ำท่วม
อืม
เพราะฉะนั้นถ้ามองถึงสาเหตุมันก็คือ1ฝนตกมากที่น่าน
อืม
2เนี่ยสภาพภูมิประเทศเปลี่ยนไป
ครับ
นะครับไม่มีตัวชะลอน้ำทำให้น้ำลงมาไวแล้วมีลงมาเป็นคือตกเท่าไหร่ก็ลงมาเท่านั้นนะพูดง่ายๆครับครับ
คือน้ำน่านโดนมา4 รอบแล้วนะฮะ รวมรอบนี้เป็นรอบที่ 4แล้วแล้วก็ไม่รู้จะโดนอีกหรือเปล่าเพราะว่านี่ฤดูฝนตอนนี้ยังถือว่าต้นๆด้วยซ้ำไป
ครับ ครับ ครับครับ ครับ
ต้นไหมฮะ
กลางแล้วครับ
กลางฤดูฝนแล้วนะฮะ
ครับครับ
นี่โดนมา4 รอบแล้ว
ครับ
ก็ไม่รู้ยังไม่รู้ว่าจะโดนอะไรต่อไปยังไงหรือเปล่า
ครับ ครับ
นะฮะโดยรวมๆตอนนี้เนี่ยเขื่อนทั่วประเทศเป็นยังไงฮะ
เขื่อนทั่วประเทศขณะนี้นะครับก็ ปริมาณน้ำที่เก็บในเขื่อนทั่วประเทศขนาดกลางขนาดใหญ่นะครับก็ 64% เท่านั้นเองอย่างที่เรียนคุณสรยุทธ์นะครับว่าเราดู
คือเราเห็นตกเยอะๆแต่มันน้ำในเขื่อนไม่ได้เยอะฮะ
ไม่ได้เยอะครับเพราะเขื่อนเนี่ยพื้นที่เขื่อนมันนิดเดียวนั่นเองถ้าเทียบกับพื้นที่ประเทศไทย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างหลายท่านก็ห่วงว่าเขื่อนมันจะเต็มมันทำให้น้ำท่วมแต่จริงๆเขื่อนมันอยู่ในพื้นที่ไม่เท่าไหร่นะครับแต่พื้นที่ที่ไม่มีเขื่อนมันเยอะที่ฝนตกนะครับ
อืม ครับ
ขณะนี้เนี่ย 64% นะครับทั่วประเทศ
โดยเฉลี่ยทั้งหมด
โดยเฉลี่ยนะครับเรามีน้ำในเขื่อนเพราะ
ที่เยอะสุดน่าจะเป็นสิริกิติ์หรือเปล่าฮะ
สิริกิติ์ขณะนี้เนี่ยนะครับมีอยู่
7
7,493 ล้านก็คือประมาณ 70%
อืม
70% นะครับ
เขื่อนสิริกิติ์เนี่ยรับตรงจากน้ำน่านเลย
น้ำน่านเที่ยวที่แล้วนะครับทำให้เขื่อนสิริกิติ์เนี่ยได้น้ำเยอะ
อืม
นะครับ คุณสรยุทธจะจำได้เราเคยคุยกันช่วงที่แล้วเนี่ยฤดูแล้งเนี่ย
ฮะ อืม
ภูมิพลกับสิริกิติ์เนี่ยน้ำหมดอ่างเลย
ใช่ฮะ
ใช่ไหมฮะ
ที่ปีก่อนเองฮะ
ครับครับครับ
ปีก่อนก่อนจะเดินฝนนั่นแหละเรามาคุยกันวิกฤตแล้วน้ำหมดอ่างแล้วนี่ต้องหยุดทำนานะไม่อย่างนั้นไม่ส่งจริงๆนะ
ครับครับครับ ครับ ครับครับ ครับ ครับ
เออ
เพราะฉะนั้นเที่ยวนี้ก็ อาจจะเป็นวิกฤตเป็นโอกาสนะครับก็คือเดือดร้อนบ้าง แต่ว่าก็มีน้ำสำหรับ ฤดูแล้งปีหน้า
อืม
นะครับ
อืม
เพราะไม่งั้นแย่เหมือนกันปีหน้าก็แย่เหมือนกันถ้าไม่ลงมาอย่างนี้นะครับ
ก็เป็นโอกาสที่จะเก็บน้ำต้นทุนเข้ามาสะสมอยู่ในเขื่อนหลักๆอันนี้คือเขื่อนเศรษฐกิจที่เป็นน้ำน่านเนี่ยน้ำน่านนะฮะเขื่อนอื่นๆแล้วฮะ
ครับเก็บน้ำ ครับครับ ครับครับ ครับ ครับครับ ครับ เขื่อนอื่นๆนะครับภูมิพลนี่ขณะนี้ก็มีน้ำอยู่ในเขื่อนประมาณ 63%
อืม
นะครับก็
ถือว่าเยอะ
มากกว่าปีที่แล้วประมาณ 4,500 ล้าน
ก็ถือว่าอยู่ในระดับดี
ครับครับครับดีสิริกิติ์ก็มากกว่าปีที่แล้วประมาณ 3,900 ล้าน
อืม
นะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับก็คิดว่าอยู่ในระดับที่ ฤดูแล้งนี้ก็คงหายใจสะดวกหน่อย
ฮะ
นะฮะพอมีน้ำตรงนี้สำหรับทุ่งประชาป่าสักนี่ขณะนี้เราพร่องไว้นะครับเพราะป่าสักนี่น้ำเต็มทุกปีแล้วก็ปริมาณฝนป่าสักเนี่ยจะเยอะช่วงเดือนตุลาพฤศจิกานะครับเพราะฉะนั้นเราก็พร่องไว้ตอนนี้ป่าสักนี่เราอยู่ที่
ป่าสัก
34% เท่านั้นเอง
ครับ
นะฮะ
มีท่านผู้ชมถามมาทางอยุธยาแถวบางบานท่านอธิบดีคงรู้นะฮะนั่นเป็นที่ลุ่มต่ำใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ที่ลุ่มต่ำครับ
เขาบอกว่าท่วมแล้ว แล้วดูเหมือนว่าจะมาแบบที่โจมตีเขาเรียบร้อยแล้วยังไงดีฮะ
ก็คงยังแหละครับช่วงนี้คงยังแหละฮะอยุธยานะครับถ้าท่วมก็ท่วมเป็นลักษณะที่ลุ่มต่ำบ้างตอนฝนตกลงมานะครับแต่ท่วมลักษณะ
ครับ คือมาตามแม่น้ำนะฮะ
ครับครับ
ที่บางบานเนี่ยที่อยุธยาแถวบางบาน
ครับเพราะเป็นที่ลุ่มต่ำอยู่แล้วนะครับเป็นที่ลุ่มต่ำอยู่แล้วตรงนั้นนะครับก็คงคิดว่าไม่ใช่เป็นลักษณะอุทกภัยนะครับถ้าจะไปท่วมเพราะอุทกภัยเพราะน้ำเหนือมาเนี่ยยังไม่ถึงช่วงนั้นนะครับยังไม่ถึงช่วงนั้น
ฮะ กรมชลยังบริหารแบบค่อยๆให้มา
ค่อยๆให้มาเราดูด้วยครับดูผลกระทบดูอะไรต่ออะไรด้วยนะครับ
ฮะ
ครับ
อย่างนกเต็นเนี่ยจะมาถึงอีกกี่วันยังไงฮะพอคาดการณ์ได้ไหมฮะ
ขณะนี้นะครับเราคาดการณ์ณวันนี้นะครับ ณ <coughs> วันนี้เนี่ย หย่อมตรงนี้นะครับก็น้ำที่ทางแพร่เนี่ยนะครับ
ครับ
ที่ลงมาเนี่ยเราก็คิดว่าอีกสัก2 วันน่าจะลงมาถึงสุโขทัยนะครับเราต้องบริหารจัดการตั้งแต่ตอนนี้แล้วนะครับ
จากแพร่
ครับจากแพร่เนี่ย
อีก2 วันถึงสุโขทัยสุโขทัยปีนี้ก็หลายรอบนะฮะ
ฮะ หลายรอบนะครับแล้วส่วนน่านนะครับส่วนน่านเนี่ยเราคิดว่าสักประมาณ วันศุกร์วันเสาร์เนี่ยนะครับน้ำที่เยอะที่ท้ายเขื่อนลงมาเนี่ยนะครับก็อาจจะมาถึงวันศุกร์วันเสาร์พิโลกนะครับครับ
ฮะ โอ้โหก็เป็นอีกก้อนใหญ่ๆมาแต่ยืนยันว่าทางนี้พร่องรอไว้ละ
ครับครับลักษณะใกล้เคียง ครับลักษณะใกล้เคียงคราวที่แล้ว
คาดการตลอดทั้งฤดูฝนปีนี้เลยเป็นยังไงฮะเท่าที่วางแผนเอาไว้ว่าจะมีพายุอีกกี่ลูกจะต้องทำอะไรยังไงนี่เราหมายถึงว่าการรับมือมาตอนนี้2ลูกพายุ
ครับ ครับ
แล้วก็ยังไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นต่อเราคาดว่าจะมีอีกมากขนาดไหนพายุ
ครับ ครับ ครับตามที่คาดการณ์ของทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับก็ที่ว่าเราจะมีพายุสัก2
ครับ
ลูกอะไรเงี้ยนะปีนี้อะไรเงี้ยนะ
อีก 2
ปีนี้ทั้งปีนะครับอีกสัก2ปีนี้ทั้งปีนะถ้าคาดการณ์แต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็อย่างที่เราคุยกันเนี่ยนะครับว่าปีนี้เนี่ยมันแค่เป็นการคาดการณ์เท่านั้นเองแต่เราต้องมองระยะสั้นๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับตรงนี้แล้วก็ปีนี้
ครับ
รวมทั้งปีที่แล้วด้วยนะครับแล้วก็ปีต่อๆไปด้วยผมว่าภาวะเหตุการณ์ต่างๆที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยเราบริหารจัดการน้ำยากขึ้นทุกที
คือมันแปรปรวน
ยากขึ้นทุกทีมันแปรปรวนยากขึ้นทุกทีนะครับตรงนี้เราก็ต้องเฝ้าระวังมากขึ้นนะครับ
ฮะ
ในส่วนของกรมชลประทานที่รับผิดชอบอยู่เราก็คงจะต้องทำให้ดีที่สุดนะครับตรงนี้ นะฮะแต่ผมก็อยากให้ประชาชนนะครับ
ครับ
ระวังตรงส่วนนี้ด้วยนะครับก็คือ
ว่า
หนึ่งเนี่ยไอสภาวะต่างๆของสภาพภูมิประเทศเนี่ยนะครับที่มัน จะทำให้การท่วมขังเนี่ยลดลงไปได้มั่งอย่างทางระบายน้ำอะไรก็ดีเนี่ยนะครับ
ครับ
ที่มันเสื่อมโทรมลงมาทุกวันอยากให้ช่วยดูตรงนี้ด้วยนะครับอันที่สองเนี่ยเมื่อเกิดเหตุการณ์หรือใกล้ๆเหตุการณ์นะครับก็ฟัง การแจ้งเตือนจากหน่วยงานราชการต่างๆไม่ว่าจะเป็นกรมอุตุก็ตามกรมชลประทานก็ตามหรือหน่วยงานต่างๆก็ตามตรงนี้นะครับ
ฮะ
เพราะถ้าเราไม่ร่วมมือร่วมใจกันนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่า ประเด็นปัญหาตรงนี้มันจะมากขึ้นทุกที
อืม
นะ
ฮะ
เพราะมันมีตัวเร่งเรื่องการเปลี่ยนแปลงต่างๆเหล่านี้
ครับคือไม่ อากาศไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว
ไม่เหมือนเดิมอีกแล้วครับ
จะมากจะน้อยนี่ไม่รู้แล้วเนี่ยนะฮะ
ครับที่ผ่านมาเราก็
ฤดูร้อนฝนตกหนัก
เห็นแล้ว หรืออาทิตย์มี3ฤดู มันมีทั้งหน้าฝนหน้าหนาวหน้าร้อนอะไรเงี้ยที่ผ่านมานี้
อืม ครับ อ่ะสุดท้ายผมไม่รู้ว่าเกี่ยวกับกรมชลประทานหรือเปล่านะฮะ
ครับ
ชาวบ้านสงสัยทำไมนี่น้ำท่วมง่ายเหลือเกินฮะ คือ3 ชั่วโมงโคราชท่วม
ครับ
อีก3 ชั่วโมงอุดรท่วม
ครับ
อีก5 ชั่วโมงหนองคายท่วมคือเดี๋ยวนี้เนี่ยท่วมเมืองง่ายเหลือเกิน
ครับ ครับ
มันเกิดอะไรขึ้น
อันที่หนึ่งก็คือสภาพฝนนะครับอาจจะเปลี่ยนไปปริมาณตกเนี่ยมีปริมาณมากแล้วก็ตกแช่นะครับ
ครับ
ในเวลาวันสองวันอย่างที่โคราชเที่ยวที่แล้วนะครับอันที่สองพอตกลงมาแล้วเนี่ยสภาพภูมิประเทศอาจจะเปลี่ยนไป
อืม ฮะ
นะครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องป่านะครับเรื่อง
อืม
เมืองเรื่องบ้านเรือนที่ไปอยู่ในทางน้ำเป็นต้นนะครับเรื่องอาคารต่างๆที่สร้างมาแล้วเป็นการขวางทางน้ำ
ครับ อืม
ที่จะทำให้น้ำระบายออกไปได้สะดวกนะครับ
ฮะ
พอน้ำระบายออกไปแล้วเนี่ยนะครับไอ้ส่วนที่จะระบายต่อไปคูคลองอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็อาจจะมีส่วนด้วยนะครับตรงนี้หลายๆสิ่งหลายอย่างมันประกอบกันหมดนะครับตอนนี้
ฮะ อืม ฮะ คือเดิมเราต้องคิดว่ามันต้องใหญ่จริงๆเกิดจะท่วมแบบอย่างภาพหนองคายที่เมื่อวานนี้เข้ามาเนี่ยตกคืนหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
ท่วมรถแล้ว
ครับ
มันผิดปกติไหมฮะ
ก็ ผิดปกติ นะครับผิดปกติตรงที่ผมว่าเนี่ยก็คือว่าปกติถ้าสภาพมันภูมิประเทศมันเปลี่ยนแปลงไปขนาดนี้มันไม่น่าเกิดขึ้นขนาดนี้
อืม
ยกตัวอย่างเช่นที่ นครราชสีมาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับที่มันท่วมเนี่ยถ้าเรา
ฮะ
ขึ้นเฮลิคอปเตอร์หรือขึ้นอะไรไปดูเนี่ยเราจะเห็นเลยเมืองขยายใหญ่มาก
ฮะ อืม
แล้วก็ลงไปอยู่ในทางน้ำลงไปอยู่ในท้องนาลงไปเพราะนั้นน้ำมาที่ไรมันต้องท่วมแน่นอนเพราะมันที่ต่ำ
ฮะ อืม
อะไรอย่างเงี้ย
คือเมืองมันลุกเข้าไปในที่น้ำ
ครับครับมันลุกไปที่ทางครับครับ
เรียกว่าอย่างนั้นนะฮะ เดิมมันเป็นที่น้ำ
ครับ
แต่เมืองมันลุกเข้าไปเพราะขยาย
เมืองมันลุกเข้าไปหรือไม่ลุกเข้าไปก็มีสิ่งกีดขวางทางน้ำอะไรต่ออะไรทำให้น้ำ ไหลไม่สะดวกนะครับ
ฮะ เอาละครับท่านผู้ชมฮะและกรมชลประทานปีนี้ยืนยันว่าบริหารจัดการน้ำได้ไม่ให้เกิดเป็นอุทกภัยใหญ่
ก็พยายามครับ
นะฮะ
ครับ
ขอบคุณอาจารย์ทิดีครับและนี่คือเจาะข่าวเด่นและเรื่องเด่นเย็นนี้ครับสวัสดีครับ